มาเก็บราสเบอร์รี่สีเหลืองกันนะคะ ดกเลย ดกทุกปีเลย แล้วก็หวานเจี๊ยบเลย ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะ ราสเบอร์รี่สีเหลืองเนี่ย ซื้อต้นมาปลูกอยู่2ต้นเองนะคะ แล้วเขาก็แพร่พันธุ์ด้วย การขยายหน่อเนาะ นี่ออกต้นเล็กๆงอกออกมาเรื่อยๆ แล้วต้นเก่ามันก็จะตายไปทุกปี ก็จะมีต้นใหม่งอกมา ดูสิ ดูสิซ่อน ดู พวงนี้น่าเอ็นดู ผักสลัดของเราก็ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวต้องมาแยกปลูก แต่ว่าต้องเป็นวันอื่นละ วันนี้แดดเริ่มร้อน และตรงนี้นะคะมะเขือเทศของพวกเรา กำลังงามเลยสวยเลยนะ เป็นพวงเลยตรงนู้น ความเป็นพวงของเขา น่าเอ็นดูมากเลยเนาะ มะเขือม่วง ตัดไปแล้ว1ลูกนะคะ เพิ่งตัดเมื่อกี้ แล้วก็ดูต้นนี้นี่ มะเขือม่วงกลมๆ อร่อยเลยนะ กุ๊กไก่ชอบนะ เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็กล้วยของเรา มาดูกล้วยน้ำว้าของเรา เขาอยู่ดีมีสุขมากเลยอะ่ะ ดูเขา เห็นกันไหมเอ่ย ดูเขาสุขภาพดีมากเลยนะคะ หวังว่าจะโตนะแต่โตกว่าปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเล็กกว่านี้ร่วงหมดเลย ปีนี้เหมือนเขาจะรอดอะ สวัสดีค่ะทุกคน มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ราสเบอร์รี่สีเหลือง กินทุกครั้งอยากให้คนไทยได้ชิมทุกรอบเลย เพราะว่ามันหวานอร่อยมากกว่าสีแดงอะ อร่อย อร่อยมากเลย เดี๋ยวมาอวดผักด้วยนะคะ ที่สวนเรา มะเขือยาว1ได้มาแล้ว แล้วก็ มันฝรั่งมันออกมานอกดินนะคะ ก็ยังไม่กล้าจะขุดมันนะ รอให้ต้นมัน เหลืองซะก่อน แล้วก็มีผักสลัดอีก ผักสลัดเนี่ย ที่เราปลูกไปเนี่ยต้นใหญ่ อุ้ยเพียบเลย แล้วยังมีอีกตั้งหลายต้นนะคะ ที่มันตัดได้แล้วอะแต่ว่า เรากินไม่ทันเนาะ เดี๋ยวมะรืนนี้ก็จะไปตัดอีก เพราะว่า ตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ก็เริ่มกินผักสลัดเยอะ ดูดิงามเลยอะ ล้นหุงเลย แล้วก็ สิ่งที่จะอวดอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูสวนผักที่บ้านด้วยนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงน่าชื่นใจเลยล่ะ สิ่งที่จะอวด ห่อนี้มาจากอเมริกานะคะ ความจริงมันมาถึงเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 8 ที่ผ่านมา 8 มิถุนาเนาะเป็นวันพุธวันที่ 8 มันมาถึงตั้งแต่วันนั้นแล้ว แล้วกุ๊กไก่ก็ไม่ขอดูอ่ะมีคนที่เห็นคนเดียวคือพี่มิกนะ นี่เขามีอะไรมาให้ด้วยอ่ะมีเอกสาร กล่องนี้นะกุ๊กไก่ยังไม่ได้แกะอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมมันชื้นๆวะ เฮ้ยทำไมกล่องมันชื้นๆข้างล่างวะเฮ้ยพังหรือเปล่าวะ นี่นะคะจาก YouTube เฮ้ย แต่มันอยู่ในพลาสติก มันคือ โล่เงินนะคะจาก YouTube ถ้าไม่มีทุกคนนะคะสิ่งนี้ก็จะไม่มีมานะต้องขอบคุณทุกคนรางวัลนี้เป็นของทุกคนจริงๆนะกุ๊กไก่ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะแกะนะคะเพราะว่า มันไม่ได้ทำให้มีรายได้เพิ่มไม่ได้ทำให้เราได้ตังค์เพิ่มแต่มันคือรางวัลนะคะในก้าวแรกของช่องเล็กๆของเรานะคะนี่เขาจะมีแกะสลักชื่อช่องมาให้ด้วย 2coolkook นะคะ ก็เลยเอามาแบ่งทุกคนดูเนาะ เดี๋ยวไปดูสวนผักอันชื่นใจดีกว่าชื่นใจมะกรูดมากเลยตอนนี้ ใช้สายยางรดน้ำนะคะ มีคนนำแล้วนะมีคนนำแล้วเดี๋ยว ไปย้ายสายยางก่อน น้ำนองหมดแล้วอุ้ย เริ่มจากผักต้นนี้ก่อนผักเชอรี่นะคะดูแลไม่ยากให้ความรักให้อาหาร โตวันโตคืนเริ่มแก่แล้วด้วย มันเคี้ยวเดี๋ยวขยำเลยนี่ตรงหน้านี่เลยนะคะ มะกรูดที่เพาะจากเมล็ด กุ๊กไก่เพาะไว้มีทั้งหมด9ต้นนะคะนี่ต้นแม่ของเขาต้นแม่อยู่นี่ ต้นแม่ต้นนี้นะคะเป็นมะกรูดที่นำเข้ามาจากไทยเป็นกิ่งตอน มาขายที่นี่นะคะต้นละเกือบ40ยูโรจำไม่ได้ว่า36หรือ39ยูโรอ่ะจำไม่ได้ มะกรูดต้นนี้นะคะซื้อมาประมาณ 8-9 ปีแล้วนะ ออกลูกทุกปีนะคะมากบ้างน้อยบ้างเนี่ยลูกนี้ติดแน่ๆแล้วลูกใหญ่เริ่มใหญ่แล้ว นี่มีออกดอกเพิ่ม แต่ลูกเขาจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ มันจะ มีใบเยอะมากกว่านะนี่พอเขาเริ่มแตกมาเขาเริ่มเยอะแล้ว ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาคือเขาไม่แตกใบเนาะเราเก็บกินอย่างเดียวมันก็โกรน กุ๊กไก่จะเอาเมล็ดจากต้นนี้แหละมาเพาะได้มา9ต้นแล้วก็แจกเพื่อนฝูงไปนะคะเหลือไว้ทั้งหมดแค่4ต้นนะมีต้นนี้จ้อยที่สุดเขาโตช้าหน่อยแต่ให้ปุ๋ยนะคะ พวกตระกูลมะกรูดมะนาวที่นี่เราเลี้ยงในกระถางเราต้องให้ปุ๋ยนะนี่มาดูความคืบหน้าของเขาทุกคนเห็นข้างล่างไหม เขาแตกกิ่งมานะคะ หลายกิ่งเลยอะ นี่ต้นข้างบนนี่ก็เหมือนกันนี่ มีกิ่งอ่อนๆหลายกิ่งเลย เห็นแล้วดีใจมากอะ โทรคุยกับแม่ถามแม่ว่าเราต้องตัดยอดเขาไหม ก็บอกลักษณะต้นมันยังไม่ถึงศอกเลยเนาะต้นความสูง แม่บอกเอาไว้ก่อนต้นยังเล็กอยู่ ดีใจมากเลยอะ ตอนแรกเอ้ยนั่งมองมันจะสูงชะลูดอย่างเดียวหรอวะอะไรเงี้ย เราไม่เคยเห็นมะกรูดที่มันโตจากเมล็ดเนาะ คือที่บ้านนะเกิดมาก็มีแต่มะกรูดต้นใหญ่ๆ ไม่เคยเพาะเมล็ด พอมาเจอแบบนี้เฮ้ยมันตื่นเต้นมากเลย แล้วเราเลี้ยงเขาด้วยตัวเองอะเนาะ เรารู้สึกดีใจมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือไม่รู้จริงๆว่าต้นอะไร ที่ไม่รู้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นดินเก่า ดินครั้งแรกเนี่ยเพาะอะไรลงไปก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วโหระพาหรืออะไรแมงลักแล้วมันไม่ขึ้น ต่อมาก็เอากะเพรามาโรยนะคะ แล้วก็มันก็ขึ้น แทรกๆกันมา โตมาเป็นอะไรก็กินทั้งนั้นอะ และนี่ตะไคร้ของเรา เริ่มงามแล้ว ตะไคร้นี่ชอบน้ำต้องรดน้ำบ่อยๆ และนี่คือความภูมิใจ โรสแมรี่นะคะที่ หักกิ่งจากต้นแม่ก็คือต้นนี้ นี่ต้นยักษ์เดี๋ยวเราจะเอาออกนะดูใบไม้ร่วงนี้นะคะ เพราะว่า เขาหนีกำแพงเขาไม่ชอบกำแพง เห็นไหมเขายื่นออกมาข้างนอกนะ น่าสงสาร ก็เลยหักกิ่งนะคะ มาปักไว้หลายกิ่งเลยสังเกตนะ นี่ นู่นตรงนี้ตรงนู้นก็มีนะโกรนๆนะคือกิ่งเก่าของโรสแมรี่นะคะเพราะกุ๊กไก่อยากได้แบบให้ต้นมันใหญ่เลยเนาะ แต่พอมันแก่ไปมันก็ไม่ติด เอากิ่งนี้มานะคะ กิ่งสุดท้ายที่ปัก โห ประมาณ2 เดือนแล้วนางติดเรียบร้อยแล้วอะ แล้วก็ใบเสจจาก ยอดมันเท่านี้ประมาณเท่านี้ที่หักมา ตอนนี้เขาโตแบบเท่านี้แล้วอะ ดีใจ อันนี้กุหลาบหักกิ่งมาปักเหมือนกัน แมวทำหักนะคะ ก็เอามาปักไว้ แต่เราก็ตัดนะให้มันเป็นปากฉลามอะเนาะก้านมันแล้วก็ปักลงไป นี่ก็มะเขือเปราะของไทย นี่ทุกคนสังเกตไหมข้างล่างต้นเล็กๆเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันมันคือดินเก่านะคะ กุ๊กไก่เอาดินเก่ามาโปะโปะในกระถางเนาะที่เพาะเมล็ดผักแล้วมันไม่ขึ้นน่ะ คือมันขึ้นช้า ส่วนโรสแมรี่อันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเกิดจากเมล็ดหรือเปล่า มีโรสแมรี่ต้นนี้มาก็ เกือบ10 ปีแล้วอะต้นแม่ แต่ไม่เคยเห็นลูกมันเลย แต่อยู่ๆอันนี้มันขึ้นมาข้างใต้สงสัยจะเป็นเมล็ดอะ10 ปีมีอยู่1เมล็ดเหรอ นี่ก็มะเขือเปราะ นี่พาสลีย์มะเขือเปราะ อันนั้นก็เพาะอะไรไว้ไม่รู้ ลืมแล้วนะคะ นี่ผักโขมเอามาจากสวน หอมหมื่นลี้ลูกแม่ หอมหมื่นลี้สีขาว สีส้มอยู่ตรงนู้นนะคะ มีคนถามเกี่ยวกับหอมหมื่นลี้มาหลายคนเลยว่าซื้อที่ไหน ซื้อที่อิตาลีนะคะ ซื้อที่นี่นะ ที่ไทยเนี่ยกุ๊กไก่ไม่รู้ข้อมูลเลยจริงๆนะ ต้องลองไปหาตามออนไลน์ดูนะ แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ไม่อยากให้เสียเงินเปล่านะคะ หอมหมื่นลี้เขาจะออกดอกเฉพาะตอนที่อากาศมันเย็นๆนะ คือแบบ ภาคเหนือเราอ่ะปลูกได้ผลแน่นอนกุ๊กไก่เคยมีแฟนคลับอาศัยอยู่ภาคเหนือแล้วบ้านเขามีหอมหมื่นลี้นะคะสีขาว ออกดอกสวยมากดกมากด้วย ถ้าเป็นแถบอื่นนี่ไม่รับประกันอย่าซื้อให้เสียเงินเลยถ้าเกิดเราจะปลูกอะไรที่แบบว่าให้ออกดอกออกผล ให้เราชื่นใจเนาะ เราต้องดูแบบว่า มันเหมาะกับสภาพอากาศแบบไหน เพราะว่าถ้าเราปลูกเราเลี้ยงแล้วมันไม่มีดอกไม่อะไรเราก็แบบ ไม่ชื่นใจอะเนาะ เราดูต้นไม้ได้อันไหนที่เหมาะกับสภาพอากาศแถบที่เราอยู่อะเนาะ มันจะมีความชื่นใจมากกว่า พวกต้นไม้ที่ปลูกเป็นรั้วนะคะโดยรอบเนี่ยจะเดินระบบเขาเรียกอะไรน้ำหยดเอาไว้ก็ไม่ได้รดมันนะคะ เนี่ยรอบเลยรอบสวน แล้วก็ตรงนี้ก็มีสปริงเกอร์ด้วยนะสนามหญ้านะคะจะมีสปริงเกอร์แต่แทบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะอย่างวันนี้ก็จะใช้สายยางนะคะ เพราะเวลาเปิดสปริงเกอร์แมวกลัวไงแมววิ่งหนีกระจุยกระจายเลยอะ แล้วตรงนี้คือหญ้าแมวนะที่บอนนี่กินจนแบบเหี้ยนแห้งเลยนะน้ำหวานเขาเลี้ยงเองนะคะนี่เลี้ยงจนโตขนาดนี้และนี่คืออะไร นี่คือกระเพรานะคะมันโตช้ามาก เพราะว่าอากาศมันยังเย็นๆอยู่นะตอนกลางคืนกับเช้ามืดนะคะเขาก็เลยโตช้า มาดูมะลินะคะ ที่ โตจากกิ่งชำ รู้สึกกิ่งพวกนี้นะจะเป็นปีที่2เข้าปีที่2นะคะมันโตช้าอยู่นะ กุ๊กไก่ก็ให้ปุ๋ยเขานะคะนี่เริ่มมี หน่ออ่อนๆเขาเรียกอะไรกิ่งอ่อนๆโผล่ขึ้นมา อันนี้เริ่มจะออกดอกมีดอกจิ๋วๆนี่ดอกจิ๋วๆตรงนี้ จีโน่น้ำในชามก็มีนะ ไม่สนครับแม่ตรงนี้อร่อยดีครับ อร่อยอ่ะ นี่ให้ดูมะลิต้นแม่นะคะ น้าชายตอนมาให้จากไทย น้าชายสุดที่รักเสียชีวิตไปแล้วมีมะลิให้ดูต่างหน้าเขาตอนมาให้ตอนนั้นก็ต้นหนึ่งประมาณ30 เซน20-30 เซนนะตอนเอามานะคะน้าชายตอนกิ่งมาให้ หอบหิ้วมาใส่กระเป๋าเป้ขึ้นเครื่องมานะคะหลายปีแล้ว มันก็งามดีนะแล้วก็ออกดอกดกมากทุกปีนะคะกุ๊กไก่เป็นคนชอบมะลิชอบกุหลาบ มะลิเนี่ยอันดับหนึ่งในโลกแล้วนะ ชอบดอกไม้ไทยอะ ป่าม้ารดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วคุณบอนนี่เขาก็ตื่นลงมาดิ้นกระเดวกระเดวจะไปไหน ฮึไอ้หนูน้อยผู้กลัวน้ำ วันนี้นี่แมวคุณหนูมากนะไม่ชอบความสกปรกไม่ชอบความเฉอะแฉะสะอาดสะอ้าน ใครอะเชอรี่ไปไปหาเชอรี่ไป